LUSH Fresh Handmade Cosmetic แบรนด์ออร์แกนิกชื่อดังจากประเทศอังกฤษที่กำลังมาแรงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ด้วยการผลิตสินค้ามากมายเพื่อตอบสนองความต้องการของคนยุคใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพและต้องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งทางแบรนด์จะผลิตสินค้าโดยเลือกใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติล้วน 100% และเป็นสินค้าทำมือทั้งหมดรวมถึงไม่ทดลองผลิตภัณฑ์กับสัตว์ใดๆโดยมีให้เลือกหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแชมพูบำรุงเส้นผมบาโทบอม บาธบอม ลิปสครับมาร์กดีท็อกผิวและอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย วันนี้เราจึงได้คัดเลือก 10 อันดับผลิตภัณฑ์ยอดฮิตของ LUSH มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันมากขึ้น ซึ่งเป็นสินค้าขายดีที่หลายคนชื่นชอบ รวมถึงคอลเลกชันต่างๆที่น่าสนใจของแบรนด์มาให้ได้เลือกซื้อกันด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือ Bubble Bath Bar Creamy Candy Bubble Bath LUSH Bubble Bath Bar เป็นสินค้าขึ้นชื่อของ LUSH ที่ใครหลายคนได้ลองต่างต้องปลื้ม เพราะนอกจากจะเนรมิตฟองนุ่มฟูให้กับอ่างอาบน้ำแล้ว ยังเต็มไปด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติที่จะมาช่วยบำรุงและให้กลิ่นหอมฟุ้งชื่นใจ โดย Bubble Bath Bar สูตรนี้มีส่วนผสมหลักคือน้ำมันอัลมอนด์และโกโก้บัตเตอร์ ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิว เพิ่มความเนียนนุ่มน่าสัมผัสไม่แห้งแตกและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกลิ่นหอมหวานชวนให้นึกถึงลูกกวาดแสนอร่อย หอมติดผิวถูกใจคนชอบกลิ่นหวานหวานแน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ 2 ในรายการของเราคือ แชมพูม่วง Daddy-O Shampoo LUSH เอาใจคนที่ชื่นชอบการทำสีผมและกัดสีผม ด้วยแชมพูม่วงสูตรพิเศษจาก LUSH ที่อัดแน่นด้วยส่วนผสมและสารสกัดธรรมชาติมากมาย นำโดยน้ำ infusion จากสาหร่ายทูตแรกและเลมอนออร์แกนิก น้ำมะพร้าวบริสุทธิ์และน้ำทะเลที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ ช่วยฟื้นบำรุงเส้นผมทำสีให้ดูเงางาม นุ่มสลวยมีสุขภาพดีควบคู่ไปกับช่วยล็อกสีผมโทนสว่างโดยเฉพาะสีบลอนด์และสีเทาให้สวยยาวนาน แถมยังมีกลิ่นหอมสดชื่นตามสไตล์ผลิตภัณฑ์ของ LUSH ด้วย ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือ Bath Bomb Intergalactic Bath Bomb LUSH บาโทบอมสูตร best seller อีกหนึ่งตัวจาก LUSH ที่มาในทีมท่องอวกาศเนรมิตอ่างอาบน้ำธรรมดาให้กลายเป็นกาแล็กซีระยิบระยับ สีสันสดใสตื่นตาตื่นใจไปกับลวดลายแปลกตาบนผืนน้ำ พร้อมกลิ่นหอมเย็นชื่นใจจากน้ำมันเปปเปอร์มินต์ร่วมด้วยน้ำมันหอมจากธรรมชาติอีกหลากหลายชนิด แถมเจ้าบาโทบอมลูกนี้ยังมีส่วนผสมพิเศษอย่าง Popping Candy ทำให้เกิดเสียงเปาะแปะเมื่อหย่อนลงในน้ำ เพิ่มความสนุกสนานในการแช่ตัวเป็นอย่างดีค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือเจลอาบน้ำ Rose Jam Shower Gel LUSH ใครที่ชื่นชอบกลิ่นดอกไม้โดยเฉพาะกลิ่นกุหลาบ ขอแนะนำให้ลองเจลอาบน้ำ Rose Jam ตัวนี้เลยค่ะเพราะเจลอาบน้ำสูตรนี้ให้หอมฟุ้งราวกับแยมกุหลาบ หอมติดผิวไม่เหมือนใครด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติที่ผ่านการคัดสรรเป็นอย่างดี ทั้ง rose oil และ rose absolute ซึ่งได้จากกลีบกุหลาบที่เก็บเกี่ยวยามเช้าตรู่แทรกกลิ่นหวานอมเปรี้ยวเล็กๆของวานิลาเลมอนและโกจิเบอรี่อย่างลงตัว ยิ่งไปกว่านั้นยังมี argan oil ที่จะมาช่วยบำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้น ยืดหยุ่นไม่แห้งกร้านอีกด้วย ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือลิปสครับ Mint Julep LUSH จุดเด่นของลิปสครับจาก LUSH อยู่ที่ด้านในกระปุกอัดแน่นด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ ประกอบไปด้วยเกล็ดน้ำตาลป่นทำหน้าที่ผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ตอบโจทย์คนที่มีปัญหาริมฝีปากแห้งแตกเป็นขุย ช่วยคืนความนุ่มชุ่มชื้นด้วย jojoba oil แถมให้ความรู้สึกเย็นสดชื่นด้วยน้ำมันเปปเปอร์มินต์และกลิ่นหอมหวานของวานิลาหากใครอดใจกับความหอมน่ารับประทานไม่ไหว ก็สามารถแอบชิมรสชาติของลิปสครับได้ เพราะล้วนเป็นส่วนผสมที่ไม่มีอันตรายต่อร่างกายค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือมาร์กหน้าและตัว Beauty Sleep LUSH หากเอ่ยถึงแบรนด์ LUSH แล้วจะขาดสินค้ายอดนิยมอย่างมาร์กสูตรต่างๆไปไม่ได้เลยเพราะนอกจากจะให้กลิ่นหอมผ่อนคลายแล้ว ยังช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นจนหลายคนที่ได้ลองต่างติดใจไปตามๆกันโดยมาร์กสูตร Beauty Sleep เป็นสูตรที่จัดเต็มด้วยส่วนผสมและสารสกัดจากพืชนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นเลมอนเวอร์บีนา รากวาเลเรียน น้ำมันดอกส้ม น้ำมันเนโรลี่ น้ำมันลาเวนเดอร์และอีกมากมายเหมาะสำหรับมาก่อนเข้านอนเพื่อปรนนิบัติผิวให้สดใส เนียนนุ่มและผ่อนคลายความเหนื่อยล้าที่สะสมมาตลอดวัน ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือสบู่ก้อน Honey I Washed The Kids Soap LUSH สบู่ก้อนของ LUSH เป็นสินค้าแฮนด์เมดทุกกลิ่นโดยแต่ละกลิ่นจะมีคุณสมบัติที่โดดเด่นแตกต่างกันออกไป อย่างสูตรนี้ที่เน้นมอบความหอมนุ่มชุ่มชื้น เพราะมีส่วนประกอบหลักคือน้ำมันมะพร้าวสารสกัดจากอะโลเวราและน้ำผึ้งช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวนุ่มน่าสัมผัสไม่แห้งตึงพร้อมกลิ่นหอมหวานของน้ำผึ้งและคาราเมลชวนให้นึกถึงขนมหวานจานโปรด สามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวโดยเฉพาะใครที่ชอบกลิ่นหวานหวานน่ารับประทาน ขอแนะนำให้ลองสบู่ก้อนตัวนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือสครับผิวหน้าและผิวกาย Ocean Salt Self Preserving LUSH สครับผิวเกลือทะเลสูตรปราศจากสารกันเสีย จัดเต็มด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติมากขึ้นเมื่อเทียบกับสูตรปกติ นำโดยเกลือทะเลที่มีคุณสมบัติช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า พร้อมเติมความชุ่มชื้นด้วยอะโวคาโดบัตเตอร์ น้ำมันมะพร้าวและสารสกัดจากสาหร่ายเพียงแค่ถวนๆบนผิวแห้งหรือผิวหมาดแล้วล้างออกก็สัมผัสได้ถึงความเนียนนุ่มยิ่งกว่าเคยนอกจากนี้ยังมีส่วนผสมพิเศษอย่างเต้าหู้และแว็กซ์ญี่ปุ่น ทำให้เนื้อสครับมีความนุ่มนวลอ่อนโยนต่อบริเวณผิวบอบบางจึงใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายเลยค่ะผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ Bubble Bath Bar Milky Bath Reusable Bubble Bottle LUSH เพิ่มความสนุกสนานให้การอาบน้ำยิ่งขึ้นด้วย Bubble Bath Bar สุดพิเศษอาบฟองนุ่มจากนมข้าวโอ๊ตน้ำมันสกัดจากดอกส้มบราซิเลียน และน้ำมันพิมเสนเพลิดเพลินไปกับกลิ่นหอมสะอาดผ่อนคลายพร้อมปลอบประโลมและบำรุงผิวกายให้ชุ่มชื้นหลังขึ้นจากน้ำ ความพิเศษอีกอย่างของ Bubble Bath Bar สูตรนี้คือสามารถหยิบมาใช้ซ้ำได้หลายครั้งจนกว่าจะหมดก้อน โดยเปิดน้ำให้ไหลผ่านก้อนขวดนมจนเกิดฟองในปริมาณที่ต้องการ จากนั้นนำไปผึ่งไว้ให้แห้งสนิทก็พร้อมใช้ในครั้งถัดไปแล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ โทนเนอร์ Tea Tree Water LUSH สเปรย์โทนเนอร์จาก LUSH มีให้เลือกหลากหลายสูตรโดยสูตรที่น่าสนใจและเป็นที่นิยมคือสูตร Tea Tree Water ขวดนี้นั่นเองด้วยส่วนผสมหลักอย่าง Tea Tree ซึ่งมีสรรพคุณในการยับยั้งการเติบโตของเชื้อแบคทีเรียต่างๆ จึงตอบโจทย์สำหรับผู้ที่มีปัญหาสิว พร้อมผสานคุณค่าจากเกรปฟรุตและจูนิเปอร์เบอร์รี่ช่วยเติมความสดชื่นให้ผิวทันทีที่สเปรย์หรือจะใช้ฉีดลงบนสำลีแผ่นแล้วเช็ดทำความสะอาดใบหน้าแทนโทนเนอร์ก่อนลงสกินแคร์ก็เหมาะเช่นกันค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด